ใจสลาย ไฟไหม้ครั้งใหญ่กลืนศูนย์กระจายสินค้าแฟชั่นเกาหลีใต้ เก้า ชั่วโมงครึ่งสินค้ากว่า สิบเอ็ด ล้านชิ้นวอด คุณเคยจินตนาการไหมว่า ถ้าโกดังเสื้อผ้าที่คุณชื่นชอบหายไปในพริบตาจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่เกาหลีใต้ และผลกระทบมันใหญ่หลวงกว่าที่คุณคิด เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่ศูนย์โลจิสติกส์แฟชั่นของบริษัท E-Land ในเมืองชอนันจังหวัดชุงชองใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในศูนย์กระจายสินค้าแฟชั่นที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ เหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนศูนย์ให้กลายเป็นเพียงซากปรักหักพังและทำลายสินค้าแฟชั่น เสื้อผ้ารองเท้าไปกว่า สิบเอ็ด ล้านชิ้น ที่น่าโล่งใจคือไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะนี่คือส่วนที่น่าตกใจที่สุด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่พนักงานส่วนใหญ่ ยังไม่เดินทางมาทำงาน เพลิงเริ่มปะทุขึ้นในช่วงเช้ามืดประมาณ หกนาฬิกาแปดนาทีของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนตามรายงานจากสำนักงานดับเพลิงจังหวัดชุงชองใต้จุดเริ่มต้นของเพลิงอยู่ที่ชั้น สี่ ของคลังสินค้าและลุกลามอย่างรวดเร็วชนิดที่เรียกว่าไฟไม่ฟาง เพราะมีเสื้อผ้าและรองเท้าจำนวนมหาศาลเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีโกดังแห่งนี้ มีพื้นที่กว้างขวางถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน ตารางเมตร และอัดแน่นไปด้วยสินค้ากว่า สิบเอ็ด ล้านชิ้น ทีมดับเพลิงต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายอย่างมาก เปลวเพลิงรุนแรงควันดำหนาทึบ และทางเข้าออกที่ถูกปิดกั้น ทำให้การเข้าถึงจุดเกิดเหตุเป็นไปอย่างยากลำบากภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ประกาศภาวะฉุกเฉินระดับสอง และระดมกำลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงถึง สี่ร้อยสามสิบ นาย รถดับเพลิง หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน และเฮลิคอปเตอร์อีก สิบเอ็ด ลำเพื่อเข้าระงับเหตุ การดับเพลิงเป็นไปอย่างยากลำบาก และใช้เวลานานกว่า เก้า ชั่วโมงครึ่งกว่าที่เจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมเพลิงหลักได้แต่ถึงกระนั้น ก็ยังมีจุดความร้อนประทุขึ้นมาเป็นระยะระยะตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่ต้องนำระบบปืนฉีดน้ำแรงดันสูงจากเมืองอุนซานซึ่งเป็นระบบเดียวในประเทศที่สามารถฉีดน้ำได้ถึง สี่หมื่นห้าพัน ลิตรต่อนาที หรือมากกว่าความจุของรถดับเพลิงมาตรฐานถึง ยี่สิบ เท่า มาใช้ในการควบคุมสถานการณ์ การปฏิบัติการทางอากาศโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ต้องยุติลงเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ทำให้ทีมกู้ภัยต้องมุ่งเน้นไปที่การควบคุมเพลิงในช่วงกลางคืนแทน ขนาดของความเสียหายนั้นใหญ่หลวงมาก ส่วนเหนือของคลังสินค้าพังถล่มลงมาบางส่วน ในขณะที่ผนังภายนอกทางด้านใต้ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากความร้อนและเปลวไฟวิศวกรโครงสร้างในพื้นที่คาดว่าโครงสร้างค้ำยันภายในอาคารน่าจะได้รับความเสียหายอย่างมากจากความเค้นทางความร้อน และนี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดคำถาม ถึงแม้ว่าสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวน แต่รู้หรือไม่ว่าศูนย์โลจิสติกส์แห่งนี้เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้เล็กน้อยมาแล้ว เมื่อ เก้า วันก่อน ทางกลุ่มบริษัท E-Land ได้ออกแถลงการว่าเหตุการณ์ทั้งสองไม่เกี่ยวข้องกันและยืนยันว่าจะมีการสอบสวนอย่างเต็มรูปแบบทันทีที่พื้นที่ปลอดภัยทั้งนี้ศูนย์โลจิสติกส์แห่งนี้สร้างเสร็จในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบสี่ มีทั้งหมด ห้า ชั้น ชั้นใต้ดิน หนึ่ง ชั้น และชั้นเหนือพื้นดิน สี่ ชั้น มีพื้นที่รวม หนึ่งแสนเก้ ก้าหมื่นสามพันสองร้อยสิบ ตารางเมตร สามารถรองรับรถบรรทุกได้พร้อมกันถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน และรองรับกล่องสินค้าได้มากถึง ห้าหมื่น กล่องต่อวันหรือ สี่ถึงห้า ล้านกล่องต่อปี แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมแฟชั่นของเกาหลีใต้มากน้อยแค่ไหน และเหตุการณ์นี้จะกระตุ้นให้ผู้ประกอบการรายอื่นๆ หันมาใส่ใจเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นหรือไม่ คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย